อ่ะเล่าเรื่องถัดไป ทีนี้พอเราจะเริ่มใช้งานแล้วล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเราจะเจอหน้าตาแบบนี้ มันจะมีสิ่งที่เราจะต้องรู้อยู่ก็คือ มันจะมีอันนี้ มีอันนี้ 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 กุ๊กจะเล่าแต่ละอันว่าแต่ละอันคืออะไร อันนี้คือหน้าตาหลังจากที่เราเราล็อกอินเข้าไปได้แล้วนะคะ หน้า quote อ่ะ มันจะเป็นหน้าเหมือนเหมือน favorite อ่ะ เหมือน favorite ในสตรีมมิ่งอ่ะ เนี่ย อันนี้คือหน้า quote หน้า quote คือเหมือน favorite ก็คือเราสามารถตั้งไว้ได้ว่าเราอยากจะดูกราฟ หรือเปิดกราฟสินค้าไหน เรา add ลงไปใน favorite การ add เข้าไปมันก็จะทำให้เหมือนเวลาเรากดชาร์ตหรือเราเลือกดูอะมันเร็วขึ้น หรือเวลาเรากดจะกดเทรดอย่างเงี้ยมันก็จะเร็วขึ้นนะคะอันนี้คือหน้า quote นะ ส่วนหน้าชาร์ตมันจะเป็นหน้าชาร์ตคือคอลัมน์ที่สองอ่ะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ หน้าชาร์ตมันก็จะเป็นเหมือนกราฟของสินทรัพย์ที่เราจะเปิดดูนะคะ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะดูชาร์ตของสินทรัพย์ไหน เช่น สมมุติเรากดที่ชาร์ตใช่ปะแล้วเราอยากเราไม่อยากดูทองนะเราอยากดู Bitcoin เงี้ย ให้เราเอานิ้วอ่ะจิ้ม เราเอานิ้วเราเนี่ยจิ้มตรงเนี้ย มันจะสามารถเปลี่ยนสินทรัพย์ได้นึกออกไหมคะ เปลี่ยนเป็น Bitcoin เป็นเป็นอะไรก็แล้วแต่ตามตามที่เราอยากจะดูได้นะคะ ส่วนถ้าเราจิ้มไปตรงนี้มันคือการเปลี่ยน time frame สมมติเราไม่อยากดู หกสิบ นาที เราอยากดู สิบห้า เราก็จิ้มตรงเนี้ยแล้วเราก็เปลี่ยนเอานะคะ ส่วนเครื่องมือตรงเนี้ยมันจะเป็นเครื่องมือที่แบบตี Fibo ด้วยเครื่องมือตรงเนี้ยได้ด้วยนะคะ เลื่อนกราฟอะไรตรงนี้ได้ด้วย การกดตรงนี้จะสามารถกดเข้าไปปุ๊บจะจะมี bid offer ให้เราสามารถ key order ได้เลย แล้วถ้าเราอยากจะยิงออเดอร์เรายิงจากหน้านี้ได้ด้วย กลับมาที่หน้าเทรด กลับมาที่คอลัมน์ที่ สาม ก็คืออันนี้ คอลัมน์เนี่ยหน้าเทรดเนี่ย ไอ้หน้าเนี้ยมันจะบอกเงินที่เรามีอยู่ Equity ที่เรามี Balance ที่เรามี